ไม้ฟอกอากาศอย่างดีเนี่ยครับ อันนี้ผมชอบมากเลยครับโกสน สีเขาสวยครับ เห็นไหมครับ สีสวยงามมาก มีหลายสีในดอกในใบเขาครับ นะครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชม บอนสีสวยๆครับนี่ครับที่เห็นนางไหมครับ สวยงามมากใบสมบูรณ์ครับ นี่ครับ อันนี้คือแยกจากต้นแม่มาครับ ได้หลายต้นเลย นะครับ แยกมา เนี่ยแยกมาเห็นไหมครับ ก็ได้หลายต้นเลยครับเนี่ย ต้นแม่เขาอยู่นี่ครับ นี่ ต้นแม่เขาต้นที่ใหญ่อลังการมากดูสิครับ <laughs> นี่ผมกลางนิ้วสุดเงี้ยครับ ดูสิครับใหญ่ขนาดไหน ใหญ่มากๆนางไหมครับ เนี่ยครับอีกใบหนึ่ง ดูสิครับความยิ่งใหญ่อลังการของเขา สุดยอดมากครับ นี่นะครับ แตกใบออกมาเยอะเลยครับ แตกหลอดออกมาเยอะครับเนี่ยครับ แต้มสวยๆนี่ครับ สวยงามมากดูครับโคนต้นเขา แตกออกมาเยอะครับ ส่วนดินที่ผมใช้ปลูกครับนี่ครับ ก็อันนี้เอาดินปลูกที่ซื้อมามาใส่โรยข้างบนเฉยๆครับ ข้างล่างแรกๆผมก็ไม่ได้ใส่อะไรครับ เป็นดินปรุงเองครับ เอาดิน ที่นาครับ มาผสมกับ ปุ๋ยคอก แค่นั้นเองครับ มาผสมคลุกๆๆกันแล้วก็ใส่ พอทีหลังมาก็เอาเนี่ยครับ พวกดินปลูกดินขุยมะพร้าวอะไรพวกนี้มาใส่ข้างบนครับ เนี่ยครับ งามๆครับ อันนี้เป็นสาวน้อยปะแป้งครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะตัวนี้ ไกเซอร์ครับอ่าชาวกรุงไกเซอร์ครับ เนี่ยครับ สาวน้อยปะแป้งนี่มีอีกครับ นางไหมครับ ใบเขาใหญ่ ใบใหญ่สมบูรณ์สวยงามมากครับ ผมจะเอาไว้ตรงนี้จะโดนแดดเฉพาะช่วงเช้าครับ ช่วงแดดเช้าๆเนี่ยครับ ผมเอาไว้หน้าบ้านครับ มันจะมีหลังคานี้มุงอยู่เขาแดดโดนแดดช่วงเช้าครับ ไม่เยอะ ส่วนที่เห็นเนี่ยครับ ตัวนี้ ก็เป็น เสน่ห์จันทร์ครับนี่ครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนชื่ออะไรผมจำไม่ได้จริงๆครับไอ้นี่ เสน่ห์จันทร์ ไอ้นี่ก็ใช่ครับ ผมสั่งมาห้าต้นห้าห้าอย่าง <coughs> แต่เขาไม่ได้เขียนบอกว่าอันไหนเป็นเสน่ห์จันทร์อะไรครับ ห้ากระถางเนี่ยหนึ่ง สอง อันนี้ครับ ใบจะสวย ใบแรกๆออกมา <laughs> แค่พิการนิดนึง แต่เดี๋ยวดูครับก็แตกหน่อเยอะอยู่ อันนี้อันที่สอง อันที่สามนี่ใบใหญ่ครับ ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ดูลักษณะต้นครับนี่ครับ หนึ่งสองสามนี่อันที่สี่ครับ อันที่สี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ใบเขาเป็นอย่างนี้ ใบใหญ่ ใบแข็ง แข็งแรง ไม่รู้เป็นเสน่ห์จันทร์อะไรนะครับ ใครทราบก็ช่วยบอกหน่อยกันละกัน ผมสั่งซื้อมาแต่เขาไม่เขียนชื่อบอก เขาตอนสั่งมานี่จะเป็นหัวครับ ก็ให้มาเป็นหัว ก็เอามา ใส่ไว้แบบนี้กว่าจะขึ้นก็นานเหมือนกันนี่ครับ นี่อีกอันหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ครับ ตัวที่ห้าพอดีครับ สั่งมาห้าห้าแบบ สั่งมารู้สึกมีเสน่ห์จันทร์เขียว เสน่ห์จันทร์แดง แล้วก็เลย จำไม่ได้จริงๆครับ ใครรู้เนี่ยเนี่ยคะแนนแนะนำให้หน่อยครับ ใบก็จะไม่ค่อยไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ย เนี่ยใบเองอันนี้ก็เป็นใบแบบนี้ นะครับ ใบเขาจะต่างกันไปเลยครับ ไม่เหมือนกัน แต่ผมไม่ได้เข้าไปศึกษาดูว่าอะไรเป็นอะไรครับ นะครับ สวยงามครับ <coughs> ส่วนใหญ่สั่งซื้อมา แล้วจะจำชื่อไม่ได้ อันนี้ก็ จำชื่อไม่ได้เหมือนกันครับ ตัวเนี้ย ต้นเนี้ย แต่รู้แต่ว่าแต่ก่อนสั่งมาเนี่ย ตัวอย่างเขาให้เห็นนะโอ้ดอก ดอกเขาสวย ดอกสีขาวครับ เป็นพุ่มสวยงามมาก สั่งมาสองต้นครับ สั่งมาก็ได้นานพอสมควรแล้วครับ ส่วนนี้ก็เป็นนางกวักธรรมดาเนาะ ครับ นางกวักก็สมบูรณ์ครับ นางกวักของผมเห็นไหมครับ ใบเขาสวยสมบูรณ์ สมบูรณ์มากแข็งแรง นี่ครับ อยู่นี่มีนางกวัก ครับ ส่วนอันนี้เป็นหยกมรกตครับ นะครับหยกมรกตสวยแข็งแรงครับ ผมให้เขาเลื้อยขึ้น เสาบ้านเลยครับ <laughs> สวยงามดีครับ เป็นไม้ฟอกอากาศครับ ไม้ฟอกอากาศอย่างดี เนี่ยครับ อันนี้ผมชอบมากเลยครับโกศล สีก็สวยครับ เห็นไหมครับ สีสวยงามมาก มีหลายสีในดอกในใบเขาครับ นะครับ หยกมรกต สวยงามมากๆหยกมรกต มันมีอีกสองอีกแบบหนึ่งครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นหยกเหมือนกันเนาะ เอ้ยไม่ใช่ไม่หยกมรกตโกศล <laughs> ไอ้โกศลอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นโกศลเหมือนกันครับ นี่ครับ แต่ก่อนเป็นพุ่มใหญ่โตเดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงไม่รู้ครับ ตั้งแต่ผมตัดไปหลายรอบ ต้องขยายให้เขาใหญ่ๆอีกทีนะครับ สวยเหมือนกันเลย เป็นโกศลอีกชนิดหนึ่งครับครับ อันนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ ผมประดับบนโต๊ะนี้เลยครับ นะครับ ว่านหางจระเข้อย่างใหญ่เลยครับ สมบูรณ์ เนี่ยครับกระถางแค่นี้เอง ตั้งไว้บนโต๊ะนี่เลยครับ <laughs> มุมนู้นก็มีครับ มุมนู้นก็มีเดี๋ยวไปดูกัน <coughs> มามาชมไม้ฟอกอากาศไม้ประดับหน้าบ้านครับ นี่ครับ ว่านหางจระเข้ผมเป็นไงครับ สมบูรณ์มากๆ ใหญ่ อ้วนใหญ่ อันนี้เป็นลิ้นลิ้นมังกรครับ ลิ้นมังกรลายนี้ แล้วก็อีกลายหนึ่งนี่ครับ ให้อยู่คู่กันเลย ลิ้นมังกร โอเคครับ แดดเริ่มออกนิดหนึ่งแล้ว เอา ไม้ดอกไม้ประดับหน้าบ้านสวยๆ ไม้ประดับเนาะไม่มีดอก <laughs> มาให้ชมกันครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ